ผมพยายามที่จะพา FC ครูอิ๋งทุกท่านมาแอบส่องชีวิตเขามาดูเบื้องหลังเขาอย่างน้อยๆสัปดาห์ละครั้งตกลงกันแบบนี้นะครับ ผมในฐานะสามีครูอิ๋งนะ ผมจะมาแอบส่องเบื้องหลังแอบถ่าย ผมก็จะให้ทีมงานผมมาแอบถ่ายแล้วก็ แอบลงแต่ละครั้งนี่พยายามจะไม่ให้เขาเตรียมตัวไม่ให้เขารู้ เพื่อที่อยากจะสื่อสารให้ท่านทราบว่าชีวิตเทรดเดอร์เนี่ยเขามีวิธีคิดยังไง แล้วเขาใช้ชีวิตยังไง ผมเป็นคนที่ใกล้ชิดครูอิ๋งมากที่สุด ดังนั้น ผมต้อง ถ่ายทอดให้ท่านได้ทราบ อย่างเช่นธุรกิจเปิดใหม่ของครูอิ๋งนะเขาได้เงินจากการเทรดมาลงทุนธุรกิจใหม่เขาเรามีการเคลือบแก้วดูแลรถอย่างดีนะท่าน ลูกค้าเยอะมากนะครับ ชีวิตเขาว่างมากนะครับ ว่างจนเหลือเวลาที่มาทำธุรกิจใหม่ ๆ แล้วระหว่างวันเนี่ยนอกจากเขาจะเทรดบางเวลาเขาไม่ได้เทรดตลอดนะ วันหนึ่งผมเห็นเขาเทรดช่วงหัวค่ำแล้วระหว่างวันนี่เขาก็เตรียมแผนให้นักเรียนให้ FC เขาแล้วก็ ไลฟ์สดอย่างที่เวลานี้หลายท่านอาจจะดูอยู่นะครับครูอิ๋งผมขออนุญาตนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ผมแจ้ง FC ครูอิ๋งแล้วว่าผมจะขอมาแทรก1ครั้งต่อสัปดาห์นะ อยากจะแชร์ครับว่าคุณมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีใครเขาทำกันนะครับ แล้วเขามีเวลาแบบนี้อ๋อตอนนี้คุณไลฟ์อยู่หรือเปล่า
ไลฟ์อยู่
โอเคโอเคขออภัยก็เมื่อกี้ก็บอกว่าครูอิ๋ง เนี่ยบังคับให้ผมมาทำอาคารลงทุนเคลือบแก้วอะไรพวกเนี้ยเนี่ยผมฟ้อง FC คุณเนี่ย นะพอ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 ชีวิตเขาเนี่ยโคตรสบาย นะครับ อาชีพนักเทรดเนี่ยเป็นอาชีพที่ดี แต่ว่าผมอยากจะแชร์ในฐานะคนใกล้ตัวครูอิ๋ง ผมก็จะแนะนำเขานะ คุณเทรดได้คุณได้เงินมา มากน้อย คุณต้องบริหารเงินให้ดี ส่วนหนึ่งก็ให้ครูอิ๋งลงทุน ธุรกิจอื่น ๆ ด้วย เพราะว่าผมบอกว่าคุณมีเวลาเหลือ แล้วคุณทำรายได้ไวมาก วันเดียวท่าน วันเดียวคืนเดียวก็มีรายได้เยอะมาก แล้วก็มาลงทุนแบบเนี้ย ตัวผมเองหลายท่านก็อาจจะเห็นผมตามช่องก่อสร้างช่องอู่รถ ล่าสุดผมก็ช่วยครูอิ๋งบริหารนี่ด้วยนะครับเพราะเขาแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาลงทุนตรงนี้ ถือโอกาสนะครับ แนะนำธุรกิจครูอิ๋งด้วยเขาตั้งใจทำนะเขาให้ผมทำห้องอย่างดีเพื่อที่จะรองรับลูกค้านะครับ ใครที่อยู่เชียงรายหรือจังหวัดไหนก็ได้ ถ้าท่านอยากจะเคลือบกราฟีน เคลือบแก้วนะครับ ดูแลรถระดับ luxury นะ จากรถที่ดูโทรมๆด้านๆ ผิวด้านๆ มีรอยขนแมวเยอะๆ เอามาขัดฟื้นฟูแล้วเคลือบสารพิเศษนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเชิงลึกก็ให้ครูอิ๋งพิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้ว่าธุรกิจเขาเป็นอย่างไร และให้เขาแท็กในคอมเมนต์ให้ทุกท่านดู แล้ววันหลังคุณทำให้ผมทำอะไรเนี่ย ผมจะมาฟ้อง FC อาทิตย์ละครั้งนะ